ยังวนๆอยู่แถวช่วง ท้ายๆขอบๆสนามนะครับ นัดนี้สายเทาโบดสายขาวหลายอีหลีครับนัดนี้ ครับผม พ่อสวัสดีครับ ห้องไว้เท่าไหร่ครับคุณพ่อ
26,000
โตละบ่ครับ
แม่น
โอ้ถ้ายกแล้วพ่อ
ยกได้50,000
ยก50,000
52,000
52,000ถ้าแยก26,000เนาะครับเนาะครับผม แม่สาวทั้งคู่บ่ครับ
แม่สาวแม่สาว
ครับผม อายุเพิ่นจักเดือนแล้วครับคุณพ่อ
2 ปีแล้วล่ะ
สิเข้า2 ปีบ่แม่นใกล้แล้วบ่ครับนี่
2 ปีแล้วล่ะ
แม่นี่เนาะครับเนาะโอ้ครับผม ยก52,000ครับแยก26,000พี่น้องนี่ครับ แดงโบด แข้งขาดีเนาะพ่อบ่มีตำหนิเนาะ
ดีไป
ครับ ครับ เบิ่งทางหน้าเดี๋ยวพาเบิ่งท้าย
ตัวนั้นออกตัวนั้น
โอ้ตัวขวานี่โคนหางใหญ่ดีครับพี่น้อง เครื่องดำครับ แม่สาวพี่น้องคนไหนมักแม่สาวเด้อ นี่ครับ เอาแม่นี่ก่อนครับ 1.36 บวกครับแม่นี่ แม่นี่จะลดลงนั้นลงมาอีกเด้อครับนี่เกือบ10 เซนพุ่นละครับ แม่นี่ครับ 1.29 บวกครับ อันนี้ 1.38 อันนี้ 1.29 นะครับคุณพ่อวัดให้ใกล้เคียงครับผม เอามาสองแม่เนาะครับคุณพ่อครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
063
063
003
003
8961
8961นะครับ
แม่น
มาตาไสครับคุณพ่อ
มาแต่กำมะลาไส
กำมะลาไสกาฬสินธุ์เฮานี่เนาะ
แม่น
หมู่บ้านนี่แม่นมีตลาดผู้ดินบ่ครับหมู่บ้าน
ผู้ดิน
ไอ้งัวหลายส่ำนี่บ่ครับ
ห้อยมันตลาดน้อยกว่านี้
โอ้อันใหญ่มันสมเด็จบ่ครับคุณพ่อ
สมเด็จ
โอ้สมเด็จมื้อใดพ่อ
สมเด็จมื้ออื่นเนี่ยวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะโอ้เอาว่างๆสิไปยามพี่น้องทางไทยกาฬสินธุ์มีสองหม่องนี่บ่ครับหลักๆใหญ่ๆ
แม่นแม่นแม่น
ครับ อันนี้มาเรื่อยบ่พ่ออันบ่เอ็ดเฮานี่ครับ
มาอยู่
ครับ ครับ เอาโอเคมักกะทักทายคุณพ่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ราคายก
โทรมา
ครับทั้งยกทั้งยกก็ได้แยกก็ได้ครับแม่สาวพร้อมผสมนี่ครับเอา ครับมันมาครับคุณพ่อขอบคุณหลายครับ เท่าไหร่นี่ครับคุณพ่อ สวัสดีครับ ห้องไว้เท่าไหร่ครับ 39,000ครับ ทับเราบ่ครับเนี่ย โอ้ทับโตหรือทับหลอดพ่อ ทับโตได้จักเดือนแล้วครับ โอ้ โอ้ เลาะอ๋อแม่แยกลูกครับผมแยกลูกออกไปแล้วครับผม ยังเอาไปรุ่นผ่านรอบเนาะพ่อเนาะครับผม39,000ต่อรองได้บ่พ่อ ครับผม ครับผม โอ้สูงใหญ่ดีครับแม่แยกลูกออกไปแล้วทับได้5-6 มือพี่น้องช่วงใหญ่ดีครับ สูงจนเทินอยู่ครับนี่
มันไปนำกันปานใดแต่ลูกแม่เดียวกันยังบ่ไปนำกันอยู่
<laughs> เขายาวอัน ลูกที่แยกไปตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับ อันนี้ในท้องสามเนาะพ่อ ในท้องตัวที่สามครับพี่น้องนี่ครับแดงโบดงามๆนี่ครับ เอามาตัวเดียวเองเนาะครับ โอ้ขายไปแล้วหนึ่งครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้นม ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับคุณพ่อ089 098ครับ115 8123ครับแม่แยกลูกทับได้5-6 มือเอาไปรุ่นต่อเด้อพี่น้อง39,000 บาทราคาคุยได้ต่อรองได้ครับมาแต่ทางไหนครับคุณพ่อ ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะเอา ครับมากะทักทายมาเด้อขอบคุณหลายครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ขายซี
เท่าไหร่นี้ครับพ่อนี่ ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
4,000ครับ
34,000 บาทต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้เบิดมือเลยครับ
ครับ พร้อมทับแล้วบ่ครับนี่หรือว่าแม่สาวครับ แม่สาวพร้อมทับแล้วเนาะ ครับ35,000 บาท ครับ
ต่อรองก็ได้เบิดมือ
ครับตัวเดียวนี่บ่ครับผมอันนี้ภาพเบิ่งท้ายครับ บ่มีตำหนิเนาะคุณพ่อ อ๋อ ครับ แม่สาว35,000พี่น้อง ราคาต่อรองได้ครับ ครับเบิ่งสีครับใส่แดดนี่ครับ <laughs> อยากตื่นๆอยู่ อันนี้บ่แม่นแผลเพิ่นเนาะครับพ่อบ่แม่นโรคเนาะนี่
บ่แม่น
สิไปขูดอิหยังจักอย่างนี่แหละเนาะ น้อยหนึ่งพี่น้องบ่เป็นหยังครับนี่ บ่ได้มีผลหยังเอ้า เครื่องดำหางก็ดีครับสูง ไปได้อีกไกลอยู่ครับนี่ ครับช่วงยาวดี ครับพร้อมผสมเด้อครับนี่เอามาจากทางไหนครับคุณพ่อ
อยู่อาสามารถครับ
อาสามารถร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ
แม่น
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
094
094
298
298
7809
7809ครับผม
พอเดช
ครับ เอามักกะทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อแม่สาวพร้อมผสม 35,000 บาทราคาต่อรองได้ครับขอบคุณหลายครับคุณพ่อ เก็บสดนี่ให้ก่อน อ้ายสวัสดีครับ เอามาจากตัวครับอ้าย
สองตัวนี่แหละ
สองตัวนี่ยกหรือแยกครับเนี่ย
ฮะ
ราคายกหรือแยกครับ
แยกครับ
แยกอันนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
34
แม่นี่34แม่นี่แหละครับ
26
26เนาะครับผม 34,000 บาทกับ 26,000เดี๋ยวเบิ่งตัว 26,000 ก่อนครับ ตัวนี้ครับผม อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับอายุจักเดือนแล้วครับ นะบ่มันน่าสิใกล้แล้วเนาะนี่เนาะ มันเกือบ2 ปีแล้วบ่นี่ ช่วงยาวดิ แม่สาวครับ เครื่องอมครับ โคนหางใหญ่ดีบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ 26,000 บาทครับแม่นี่ ครับ สุดท้ายครับ 1.37 บวกครับผมแม่นี่ ตัวนี้ 34,000 เนาะครับเนาะนี่โอ้สีแดงเข้มกว่าตัวนี้อยู่ครับ โล้นๆ 34,000 บาท ตัวนี้เครื่องดำครับ โคนหางกันใหญ่ที่กัน 34,000 ครับพี่น้อง นี่ยืนเทียบกันตัวนี้สิ โอ้ยพบปันกันอยู่วันนี้น่าจะความสูงซ้ำๆกันอยู่ครับ ตัวนี้ 1.30 บวกแสดงว่าตัวนี้สูงกว่านะครับ 34,000 บาทเนาะอ้ายเนาะครับต่อรองได้เนาะครับ ครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรกัน มาแต่ทางไหนครับ ยโสธรโอ้ อำเภอหยังครับเนี่ย มันมีตลาดอยู่หันเชียงหวางเนาะครับเนาะโอ้มีมือใดนะครับ วันอังคารเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสสิไปยามอยู่ดอกครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 082
919
919 2189ครับมากะทักทายอ้ายมาได้เด้อครับเด้อแม่นี่ 26,000 บาทแม่นั่น 34,000 บาทเนาะครับเนาะครับผม ครับขอบคุณหลายครับ มาครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาชมราคางัวช่วงหน้าสนามแม่นี่ครับเด้อครับเด้อแม่สาวนี่ครับสวัสดีครับ ห้องไว้เท่าไหร่ครับอ้ายแม่นี่
7,000ครับ
27,000 บาทแม่สาวนะครับเนาะนี่เท่าโบสนี่งามๆนี่ครับ ราคาต่อรองได้เนาะครับ
ได้ครับ
แข้งขาใหญ่ดีบ่มีตำหนิหยังเนาะเบิ่งโคนหางใหญ่พี่น้องเบิ่งโครงสร้างครับ ฝั่งหนึ่ง เครื่องดำครับ หางดีหางดีนมดีเนาะครับ ครับ เอาแม่สาวครับพี่น้อง20,000เท่าไหร่นะครับ
27,000ครับ
27,000 บาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับ เอาผู้ใดมักเด้อฝากเบอร์โทรไปนะครับ
089ครับ
089
575ครับ
575
0456ครับ
0456มาแต่ทางไหนครับอ้าย
ครับผม บ้านมะอือครับ
บ้านใดครับ
ทวัดครับบ้านมะอือครับ
บ้านมะอื้อ
ครับ
ธวัชบุรีใกล้ๆเฮานี่เนาะ ครับเอา มักกะทักทายอ้ายเพิ่นมาเด้อครับเด้อแม่สาว 27,000 บาทเท่าโบสถ์นี่ครับต่อรองได้งามๆนี่ครับบ่มีตำหนิหยังเลย ครับ ครับขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เจอหลายช่องครับพี่น้อง สวัสดีครับ ห้องเท่าไหร่ครับพ่อคมนี่
ห้อง50,000
50,000ถ้วนเนาะครับเนาะราคาคุยได้เนาะพ่อ ครับแม่ลูกลูกแม่นะครับลูกเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกครับ แม่ลูกลูกแรก50,000ครับพี่น้องราคาคุยได้ เอาผู้ใดมักสีนวลๆนี่ครับ พาเบิ่งถ่าย มาแต่ทางไหนพ่อ อาสามารถร้อยเอ็ดเฮาเนาะนี่ครับเบิ่งเครื่องลูกครับ สีนวล แม่ลูกลูกแม่ บ่มีตำหนิเนาะพ่อ นมดีเนาะ ครับ ครับผม เบิ่งถ่าย นี่ครับ50ครับพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขา ทรงลูกงามครับสีนวลๆผู้ใดมัก 50,000ถ้วนครับ นี่เบิ่งด้านข้าง ครับผม นี่หน้าลูก
ตัวมันกี่ไร่แล้วมั้ง ตัวดีฮะก็ ตัวดีตัวละแสนสองแสนนี่คือเขา
สูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ สูงส่ำไหนครับนี่
ว่าบ่
ครับ
ที่ว่า135 36อยู่ว่าแม่มันเลย
ครับผม
ผู้เกณฑ์นี่ล่ะผู้ที่ 40ถึงบ่
เอา ครับผม
บ่ได้วัดมันกัน
มี 130บวกเนาะพ่อเนาะ ครับ
พอมีเบอร์โทรเด้
ครับ ผู้ใดมักก็มาเบิ่งณช่วงท้ายสนามเด้อพี่น้องครับผมเพิ่นเน้นขายอยู่ตลาดเนาะ ครับผมหาแม่ลูกลูกแม่ลูกแรก50,000ราคาคุยได้ ครับผม ครับ
ขนาดลูกคนบ้านนี่แต่บ่ได้ผสมหยังนี่
ลูกบ้านๆครับผม ครับเอาขอบคุณหลายครับพ่อ
จ้อยกว่าได้
นะครับให้มีหญ้านะครับกรอกให้มันกินเลย
ยังอยู่ทางช่วงท้ายสนามอยู่เด้อครับ
นะครับ
เดี๋ยวเลาะถาม
กรอกให้กินเลยครับ วัวขุนนะครับ แบบประเทศนะครับ
ราคา บางเจ้าเพิ่นก็สะดวกขายอยู่สนามครับ
วัวขุน เอาน้ำมันไปทีละ 50 60กรอกให้วัวมันกิน
พี่น้องก็สิได้รับรู้ เปรียบเทียบราคากับ
กินหญ้าอย่างดีครับ
โซนอื่นได้นะครับ
กินหญ้าอย่างดีหัวมันผอม
ว่าโซนร้อยเอ็ดเพิ่นว่าเท่าใด โซนอื่นงัวขนาดนี้ อายุส่ำนี้ว่ากันเท่าใด
เบอร์โทรได้ 2 เบอร์นะครับติดอยู่ข้างขวดครับนายห้อยในห้างนะครับ
นะครับ ครับ
ไม่หลงไม่รู้ครับ
เอื้อยสวัสดีครับ ครับ เอามาจักตัวครับเอื้อย
เมื่อสักครู่นี้นะครับนายห้อยเขาไม่เคยใช้ก็บอกงั้นนะครับ
นี่ตัวหนึ่งบ่ครับ
แม่น
อีกตัวหนึ่งตัวไหนครับ นี่บ่ดำๆนี่บ่
ดูดิครับผมมาหลายสิบปีแล้วนะ
ครับตัวใดอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะตัวนี้ฮ้องไว้เท่าใดครับเอื้อย
มาถามอ่ะ แต่ใช้ดีเขาก็
37
37 แม่สาวบ่ครับ
ไปเยอะเขาว่างั้นนะครับ
แม่น
โอ
เขาไม่เคยเห็นผมนะครับ
้ อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับนี่
สำหรับในห้อยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ประมาณปี 5 เดือน
ครับ
เขายังไม่รู้จักน้ำมัน
ปี 5เดือนใกล้แล้วเนาะครับนี่ ใกล้จะพร้อมแล้วเนาะ
คู่นี้นะครับ เราต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
37 ต่อรองได้เนาะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งท้ายครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ได้วัดส่วนสูงไว้บ่ครับ
น้ำมันว่าน 108หลวงพ่อ
บ่ได้วัด
เดี๋ยวผมลองวัดให้เบิ่ง
สุภาพ ทองดำนะครับ
จับให้ได้นะครับ
จุ่มได้ทาได้ทุกคนครับ
จับให้ได้บ่ครับ
ถ้าใครจุ่มของอัปเดระเบิดจุ่มนะครับหมา
ครับ บ่อันจับเพิ่นไว้
จุ่มเลยรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับ
<laughs> เดี๋ยวสิวัดท้ายให้ใกล้บ่เนาะ
จุ่มได้ทาได้นะครับถ้าไม่งั้นรักษาเราไม่หายนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งท้ายก่อน
ไม่ใช่น้ำมันเลี้ยงหมาไม่ใช่มานั่งร่วมคนนะครับ เนี่ยหลวงพ่ออายุ 105 ปี
ให้ใกล้เลย
นะครับ อยู่วัดท่าทองครับ
อาจจะบ่ได้ไว้บ่ได้วัดครับพี่น้อง อยากตื่นอยู่ เอาเบิ่งท้ายก่อนซั่น แข้งขาใหญ่ครับผม นี่ครับ อยากตื่นอยู่ ครับ ปี5เดือนครับ โดยประมาณ 37,000 บาท ราคาคุยได้พี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขา แข้งใหญ่ขาใหญ่เด้อนี่ใกล้แล้วครับ ครับ เอา ตัวนั้นล่ะครับ ตัวนั้นฮ้องเท่าไหร่ครับ 35เนาะ
แม่นจ้ะแยกลูก
แม่แยกลูกครับ
ไปเจอแล้วครับหัวบางคนมักไก่เตไก่ชนครับชอบเล่นไก่
35,000บาท เบิ่งท้ายก่อน
เตเสร็จแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาน้ำมันทาหน้าไก่
มีพื้นที่ครับนี่อ้อมเบิดได้
หัวหัวแผลไม่หายหน้าขาวเป็นกระดาษขาวมาเอาเงินของ500ได้เลยของทาเลย
อ้อมหน้าอ้อมหลังได้เลย ช่วงยาวดีครับ
เป็นกากไก่
สูงใหญ่ช่วงยาว
บอกเนี่ย
แม่แยกลูกออกไปแล้ว
ขาวอ่ะ
นะครับ ครับ ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
093
093
3605
3605
230
230 นะครับ อันนี้สาวน้อยนี่30,000เท่าไหร่7,000
7
บาท ตัวนี้แม่แยกลูกเท่าไหร่นะครับ
35
35,000 บาท ต่อรองได้ทั้งสองตัวเนาะเอื้อย
แม่นจ้ะ
ครับผม มาแต่ทางไหนครับ
ตาสามารถจ้ะ
สามารถร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้อง
ถ้าหน้าขาวเป็นเส้นกากขาวเอามาเติมผมได้500ก่อนเนี่ยมาเอาน้ำมันไปทาหน้าไก่
มักกะทักทายเอื้อยมาได้เด้อครับเด้อ แม่สาวกับ แม่แยกลูกสองตัวนี้ครับ โอเค ขอบคุณหลายๆครับ
หัวมาคาเฟนะครับหัวมาคาเฟ ไม่ต้องหัว
เท่าใดนี่ครับพ่อ ฮ้องไว้เท่าใดครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกว่า70,000
70,000เนาะครับราคาคุยได้เนาะพ่อ
คุยได้หมดมือ
ครับ ลูกโตที่เท่าใดล่ะครับนี่
ตัวแรก
ลูกแม่ลูกลูกแรกเนาะแม่ลูกลูกแม่ลูกแรก70,000ราคาคุยได้แม่สูงเท่าใดครับพ่อ
สูงเลยประมาณถึง140บ่
130ปลายๆเนาะ
โอ้ย 138 นี่ละ
ครับผม แหวกไปแล้วครับเอ้าผู้ใดมักโบดนี่ครับแม่แดงโบดงามๆนี่ครับ
โบดทั้งแม่ทั้งลูก
สีเพิ่นงามพี่น้องเบิ่งแม่ทรงลูกครับโอ้งามอีหลี เดี๋ยวพาเบิ่งท้ายครับ แม่ลูกแดงโบดครับ นี่ ตรงพื้นที่แถวนี้กว้างขวางครับพี่น้องอ้อม ได้ทั้งเบิดเลยครับ 70,000 บาทราคาคุยได้ครับแม่ลูก ลูกใหญ่ที่ซ้ำแม่แหละครับเนี่ย ครับพ่อตัวใดครับนี่ครับ
อ๋อแม่นบักใดบ่ล่ะพ่อมันบักใด
ลูกตัวใดครับ
บ่ได้เอาไปมา
ใบมันบ่ได้ออกมา
โอ้
ออกมาก็บ่เสียกันดอกผู้เจ้าหนึ่ง
<laughs> มีใบอยู่เนาะครับต้น
มีอยู่
แม่ลูกคมนี่ เอามีคมเดียวนี่บ่ครับคุณพ่อ
เอามาคมเดียว
ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทร
ครับ
062
062
503
503
5807
5807ครับผมมาแต่ทางไหนครับคุณพ่อ
คุยกันได้ ฮะ
มาแต่ทางไหนครับ
ทางเจ็ดตู
จตุร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ
ครับ
อ้าว มักกะทักทายคุณพ่อมาได้เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ครับโคมนี่70,000
ต่
บาทครับผม
อกันได้
ต่อกันได้ท้องว่างบ่ครับนั่นหรือ
ท้องว่างอยู่มันลูกมันกินนมอยู่
ครับผม โอเคเอาขอบคุณหลายครับ ไปอีกหนึ่งโคมครับพี่น้อง70,000 บาท พาไล่เก็บช่วงขอบสนามก่อน สวัสดีครับเท่าใดนี่ครับนุ่มน้อยนี่ครับ
30,000 ปลายครับ
30,000 ปลายราคาแยกบ่ครับนี่
บ่มัน
ยกบ่ครับ
สองตัว
สองโต30,000 ปลายเนาะครับเนาะครับขออนุญาตทายนะครับ เพื่อผู้ใดสนใจ นี่ครับนุ่มน้อยราคายก30,000 ปลายพี่น้อง ราคาโซน101ครับ เพิ่นลากไปแล้ว
เดี๋ยวไปซ้าย
สวัสดีครับ ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
36,500
36,500นะครับ แม่ลูกครับพี่น้อง ลูกเที่ยวไหนล่ะครับนั่น
ลูกสองตัว
ครับผม 36,500 บาทเบิ่งเครื่องแม่ก่อน แม่เครื่องผมครับ
7,000ตั้งโทรหาเดี๋ยวบ่ได้ มันก็จะไปลง
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับ 36,500 บาท ต่อรองได้เนาะครับ <coughs> เห็นลูกแล้วเบิ่งหน้าแม่ครับชัดๆก่อน เอามาคมเดียวนี่บ่ครับน้อง
อีกคมหนึ่ง
นี่บ่ครับ
แม่น
โอ้อ่ะคมนี่ฮ้องว่าเท่าใดครับ
34,000
34,000 บาทต่อรองได้คือกันเนาะครับแม่ลูกลูกผู้ครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิ
ครับบ่มีตำหนิหยังเลยครับนี่ 34,000 บาทครับ มีเครื่องแม่ครับ เอา 34,000 บาทครับคมนี้ ถ่ายทอดสี หาลูก ออกดำโบดครับ แม่ออกดำโบด น้ำตาลเข้ม ลูกก็สีใกล้เคียงกันครับแม่ลูกลูกผู้ 34,000 บาทครับคมนี้ ครับผม สองคมนี่บ่ครับครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
093
093
520
520
9713
9713ครับผมมาจากทางไหนครับนายฮ้อย
อาสามารถ
อะไรก็ครับ
อาสามารถ
อาสามารถร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ เอาแม่ลูกสองคมนะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับ 36,500 บาทแม่ลูกลูกผู้ 34,000 บาทเนาะครับเนาะต่อได้ทั้งสอง ครับผม โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้ฝูงใหญ่มาแล้ว ครับสำหรับคลิปการสำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันเสาร์นี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ